ฝากกดติดตามช่อง JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศ สวัสดีครับ JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ เช้านี้เราก็จะมาทำอาหารให้นกกระจอกเทศกันนะครับ นี่ครับ นี่คืออาหารที่เรากำลังจะเริ่ม ทำกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นหญ้าเนเปียนะครับผมเดี๋ยวเรามา ขั้นตอนต่อไปเรามาสับกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตติดกล้องไว้ตรงที่คอเลยนะครับ นี่ครับ ลองดูว่าจะทำงานสะดวกขนาดไหนนะครับ ก็ของเราก็จะเป็น ใช้เครื่องสับนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับ ใช้เครื่องสับเอานะครับเพราะว่าจะไม่สับมือนะครับผมเพราะว่าหญ้าเนเปียก็ ค่อนข้างแข็งนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเนเปียที่ อายุประมาณน่าจะประมาณ30กว่าวันนะครับผมแล้วก็มีเนเปียประมาณเกือบ60วันครับผม เราก็รวม2ไซส์มานะครับก็เพื่อที่จะมาสับให้น้องนกครับอันนี้ก็มีของเศษเมื่อวานครับ มาเริ่มสับกันเลยครับ โอเค ตอนนี้เราก็ผสมอาหารเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็ไป ต่อที่คอกที่2ก่อนนะครับผม นี่ครับ เราก็ไปที่คอกที่2ต่อเลย let's go โอเคครับเรามาถึงคอกนกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะให้อาหาร พ่อฟิลิปแล้วก็แม่ทองหยิบครับผมนี่กุญแจเราโหครับมองเห็นไหมครับ นี่เราครับเราก็จะ ปลดทำการให้อาหารกันครับผม อันนี้คืออาหารรอบเช้าของเด็กๆกันนะครับ ก็จะมา1ถังสีครับต่อ2ตัว ก็ไม่รู้ว่ากี่กิโลครับแต่เราชั่งให้เรา ก็ให้เป็นอย่างนี้เลยครับนี่ ครับเด็กๆก็กินกันเลยครับโอ้โห อาหารที่เราทำกินทำให้เนี่ย ท่าทางจะอร่อยครับโอ้โหกินแบบ สุดยอดเลยครับผม ถ้ากินแบบนี้ก็ คนเลี้ยงก็มีความสุขครับผม สุขที่ได้เลี้ยงสุขที่ได้ทำครับผมความสุขหาได้ <coughs> ความสุขหาได้ด้วยตัวเองนะครับไม่จำเป็นต้องไป วิ่งไปหาที่ ประเทศนอกนะครับผมบ้านเราก็ทำได้ครับผม นี่ครับ ต่อไปก็เป็นคอกที่2ครับผม คอกที่2ก็คือนกของเรานะครับผม นกที่มาจากโคราชที่เราอัปเดตให้ดูวันนั้นครับผมตอนนี้สวยแล้วนะครับ ตัวใหญ่ดีแล้วครับ ก็มาอยู่กับเราจะ3 เดือนแล้วครับผม มาอยู่กับเรากัน3 เดือนแล้วก็ การกินการอะไรก็กินดีครับผมก็ถือว่าอยู่ในระดับโอเคครับผม มาลกกิน กินอาหารกินดีเหมือนกันดีครับผมครับผม ลักษณะการกินของนกกระจอกเทศก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับผมเทอาหารปุ๊บก็ เดินเข้ามา จิกอาหารก็แสดงว่าเขา เกิดความหิวครับผม ก็ต้องหิวนะครับผมเพราะว่านกกระจอกเทศเขาก็ตัวค่อนข้างใหญ่เนาะ เวลากินอาหารก็ต้อง มีอาหารที่เพียงพอสำหรับให้เขากินแต่ละเช้านะครับผม เช้าหนึ่งก็อยู่ประมาณถังสีนี้ครับผม ถังสีนี้บางวันก็ประมาณนี้ครับผมเพราะว่า2ตัวเนาะ ประมาณครึ่งหนึ่ง บางวันก็ถ้าเราสับหญ้าเยอะอาจจะเกือบเต็มครับผมแต่ส่วนมากประมาณนี้ครับกินหมดพอดีแต่ถ้าเต็มถังก็จะไม่หมดครับผม นี่ครับเดี๋ยวไปดูอีกคอกนะครับผม ลืมบอกไปว่าคู่นี้เราปล่อยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกท่านใด ที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับคู่นี้เราก็ แบ่งเกษตรกรไปไว้ทำพันธุ์ต่อนะครับ ปี7 เดือนแล้วนะครับผมก็ไปเลี้ยงอีกปีหน่อยๆก็จะได้ให้ผลผลิตแล้วนะครับ สนใจก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูคอกต่อไปครับ โอ้ย เริ่มจะเป็นหวัดแล้วครับผม ก็เมื่อกี้ก็ เป็นไข้เพิ่งจะหายครับมาเจอ ลมเจออากาศตอนเช้าอีกก็ ก็ เพื่อนๆ ก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลง ทั้งลมหนาวเข้าทั้ง บางภาคก็จะมีฝนน้ำตกน้ำท่วมนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับผมใกล้ เข้ามาปีใหม่แล้วนะครับผมปีวศใหม่เรากำลังจะเข้ามาถึงคริสตศักราชใหม่เราจะเข้ามา แล้วเราก็เตรียมพร้อมกับฤดูกาลใหม่ครับผม ก็อันนี้อีกคอกหนึ่งครับผม คอกนี้เราจะให้กินอาหารรวมกันครับรวมแล้วก็ประมาณ4ตัวครับผม พาไปลูก ก็จะมีพ่อใบอั้นตัวนี้ครับที่คุมทีมอยู่ แล้วก็มีแม่ทองหยิบทองหยอดครับผม อันนี้เราเดินเข้ามาในคอกนะครับ พ่อเขาก็เดินตามมาแล้วครับเขาหิวหนักครับผม ทีนี้เราก็จะเทอาหารเลย นกมา นี่ครับ ก็จะกินอาหารครับผม เดินเข้ามาละ ก็อาหารเช้าก็สำคัญต่อร่างกายครับเหมือนมนุษย์นะครับผมเหมือนคนเรานะก็ อาหารรอบเช้าอาหารตอนเช้าก็พยายาม กินกันทุกวันครับผมกินกันทุกเช้า ก็พยายามหลีกเลี่ยงจำพวกกาแฟ น้ำดื่มชูกำลังตอนเช้าครับอาหารดีที่สุด ตามที่หมอสั่งก็น่าจะเป็น ข้าวนี่ครับคาร์โบไฮเดรตนี่ครับผมดีที่สุดเลยนะครับผม หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันนะครับจะชูกำลังอะไรก็ชูได้เลยนะครับผม โอ้โหเห็นนกกินดีแล้วก็มีความสุขในการเลี้ยงนะครับผม ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่ สนใจในการเลี้ยงนกกระจอกเทศก็ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ครับผมโทรมาคุยครับผมว่า เลี้ยงยังไงที่ฟาร์มมีสายพันธุ์อะไรถ้าเอาไปเลี้ยงจะเลี้ยงแบบไหนใช้พื้นที่ขนาดไหน หรือว่า โรงเรือนเราจะทำยังไงดีก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับผมเราก็จะให้คำตอบครับผมอาจจะ เป็นคำตอบจากที่ฟาร์มเราเลี้ยงมานะครับผมจากที่ฟาร์มเราเลี้ยงมาก็อย่างฟาร์มเราเลี้ยงเนี่ยเราจะใช้พื้นที่ขนาดนี้เราก็จะเอาข้อมูลของฟาร์มเราให้นะครับเราไม่ได้เอาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตให้นะครับผมเป็นข้อมูลจริงประสบการณ์จริงในการเลี้ยงนะครับก็จะ ทำให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายในการเลี้ยง ครับผมเพราะว่าเรามีทฤษฎีและก็ปฏิบัติอยู่ในตัวอยู่แล้วเราก็สามารถแนะนำให้เพื่อนๆสมาชิกได้รู้ได้ทราบว่าการเลี้ยงนกกระจอกเทศต้องใช้ ต้นทุนขนาดไหนต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการเลี้ยงต้องใช้พื้นที่ กี่ตารางเมตรกี่ ยังไงก็ลองโทรมาคุยกันครับเราก็มีคำตอบดีๆไว้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกไว้ ศึกษาครับผมตอนนี้ก็ดูสิโอ้โหแม่ๆเขากลืนอาหารไม่ลงท้องต้องยืดคอครับผมช่วยในการยืดเพราะว่ากินคำใหญ่มาก ถ้ากินคำใหญ่ก็ต้องยืดคออย่างนี้ครับเพื่อที่จะให้อาหารไล่ลงคอนะครับถ้าไม่ลงเราก็ติดคอเลยเอง เดี๋ยวก็ติดคอนะลูกกินไป ไม่กลัวติดคอเหรอ ยังจะมาเบียดเขาตัวเองเข้าอีกมุมนึง นี่ครับการกินอาหารของเขานะครับ ก็ EP นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมนานๆได้เจอกันทีนานๆได้มันอัพลงคลิปก็ ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้นะครับผมก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ลองคอมเมนต์มาครับอยากรู้เรื่องอะไรนะครับผม เกี่ยวกับการเลี้ยงนกกระจอกเทศอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอไว้ให้ท่านได้รับชมกันนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ